ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ ร้านพานุวัฒน์ท่อไอเสียนะครับเนาะ นอกจากเพิ่นสิเฮ็ดท่อไอเสียเฮ็ดหุ่นเหล็กแล้วครับตามที่คลิปก่อนผมลงไปนะครับเนาะหุ่นเหล็ก ก็ยังมีซาเล้งด้วยพี่น้องซาเล้งครับ ซาเล้งสเปคแบบงามๆนะครับผม นี่เป็นโครงสร้างซาเล้งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ของแท้ด้วยครับพี่น้อง โอ้ล้อแม็กอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวมันมีตัวอย่างตัวสำเร็จด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ โครงสร้างนะครับผม อันเล็กแข็งแรงอยู่ครับ นะ ซาเล้งที่ราคาบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ 20,000ครับพี่น้องตัวนี้เนาะผมสอบถามราคา นะครับผม จากช่างเพิ่นนะครับเนาะพรวัดทอยเสีย เป็นหยังค่อยราคา 20,000 ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพา มาเบิ่งสเปคนะครับเด้อสเปค 20,000 นี่สิมารูปนี้เลยครับ ได้ครบชุดนี้เลยครับ นะ เป็นเบาะยางงามครับพี่น้องเบาะยางงามครับ มีเข็มขัดนิรภัยพร้อมนะครับเด้อ นะ น้อง ดูข้างหลังครับข้างหลัง มีผ้าใบกันฝนนะครับผ้าใบกันฝนครับฝนตกเขาก็กางผ้าใบได้นะครับพี่น้อง เนี่ยข้างหลังเขาก็สามารถบรรทุกของได้ครับบรรทุกของได้ พี่น้องที่หาซาเล้งไปใส่นะครับเด้อ นี่ครับเอาไว้พาหลานน้อยครับมีเข็มขัดล็อกพร้อม พาหลานน้อยไปเที่ยวตะลงตลาด เบิ่งข้างหน้าครับ ข้างหน้าจะเป็นไฟเบอร์ด้วยพี่น้องครับสเปคนี่สั่ง ได้ไฟเบอร์เลยครับเป็นไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์มีกระจกพร้อมครับ พี่น้องสนใจซาเล้งสเปคนี่นะครับเด้อสเปคน่าฮักน่าฮักนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับชัดๆกันเลยครับผมพี่น้องครับ 0817099023 ครับผมพานุวัฒน์ท่อไอเสียด้วยพี่น้องเนอะ พิกัดก็อยู่อำเภอคอนบุรีครับก็มาเบิ่ง สินค้าได้นะครับเด้ออยู่หน้าร้าน อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับผมถังน้ำมัน ถังที่ เติมน้ำมันอะไรไว้ครับ น้ำมันหมดทางตรงทางนะครับเนาะ ก็เอาไปเติมใส่รถ ขาเหยียบเข้าพร้อมครับ ตัวนี้สเปคนี่นะครับสเปคนี่ ตามนี่เลยนะครับผมสร้างคนบอก20,000นะครับพี่น้องครับก็ลองโทรติดต่อสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ สนอกสนใจก็คุยราคากับเพิ่นเบิ่ง เนี่ย เดี๋ยวลองเขามานั่งเบิ่งครับเนาะ โอ้นั่งสบายครับพี่น้องครับนั่งสบายสบายครับ มีเข็มขัดนิรภัยพร้อม เป็นของดีเมืองคอนบุรีนะครับพี่น้องครับ ซาเล้ง รุ่นนี้หา เบิ่งยากนะครับเด้อสเปคนี่นะครับ เบาะก็นั่งได้2คนครับ เป็นเบาะอย่างดีเลยครับพี่น้องครับนี่ มี เข็มขัดนิรภัยพร้อมนะครับ นี่ ฝนตกกับบ่เปียกครับ มีผ้าใบนะครับเนาะ ผ้าใบกลาง พ่อค้าแม่ขายสิเอาไปบรรทุกของตลาดครับข้างหลังใส่ได้ครับ ข้างหลังใส่ได้ ข้างหน้าก็ใส่ได้ครับ พื้นก็อย่างนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นโค้งนะครับนะ โค้งที่ ได้สเปคเดียวกันกับ คันนี้ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้อยู่ก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่นนะครับเด้อ เรื่องราคาครับ สิเอาสเปคตาม คันที่เพิ่นใช้งาน หรือว่าสิเอาสเปคแบบใดก็คุยกับเพิ่นนะครับ พานุวัฒน์ท่อไอเสียครับ เป็นงานที่แข็งแรงเลยครับพี่น้องครับ เป็นงานพื้นที่แข็งแรงนะครับ ก็สเปคก็จะเหมือนคันนะครับ อันนี้นะ ก็ ติดต่อสอบถามเพิ่นได้ครับ พี่น้อง มอไว้พาลูกพาหลานนะครับเด้อ ไปเที่ยวงานบุญงานอย่างนะครับ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมไปวัดนะครับเนาะ งานวัดไปวัดครับ ผ้าใบอย่างดีครับผม กันฝนเนาะ ผ้าหน้าฝนนะครับ นี่ เบาะนิ่มๆครับ สำหรับพี่น้องที่สนอกสนใจนะครับ สเปคพ่วงข้างนะครับเนาะ ติดต่อสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรกันชัดๆนะครับก่อนสิได้อำลาพาจากนะครับเนาะ 0817909023 ครับผมพานุวัฒน์ท่อไอเสียด้วยพี่น้องครับ ก็ลองโทรติดต่อสอบถามกันได้ครับ ก่อนสิอำลาพาจากก็ อย่าลืมนะพี่น้องครับ สำหรับช่าง นะครับเนาะช่างเชื่อม มองหาอุปกรณ์งานเชื่อมตัดขัดเจียนะครับผมก็ โทร ติดต่อสอบถามได้นะครับผม 0909074451 นะครับผม ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อมเครื่องตัดเครื่องเจียรถอุปกรณ์ลวดเชื่อมใบตัดใบเจียนะครับผม หรือติดต่อได้ที่บริษัทเลิศอรุณ ทั้ง 4 สาขาด้วยครับพี่น้องครับ สำนักงานใหญ่ก็อยู่ สมุทรสาครนะครับผมสมุทรสาคร สาขาที่หนึ่งก็ตั้งอยู่ ถนนเพชรเกษมครับตำบลยายชาอำเภอ สามพรานนครปฐมนะครับผมสาขาที่3สาขาที่2ครับตัวที่สาขาที่2อยู่ ถนนเพชรเกษมเหมือนกันครับผมซอยบิ๊กซีอ้อมใหญ่ด้วยพี่น้องครับข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผมสำหรับผมนี่ก็ สาขาที่3ครับประจำอยู่โคราชนะครับเนาะ ก็ สนใจอุปกรณ์เชื่อมตัดขัดเจียก็ติดต่อสอบถามได้ครับ 0909074451 หรืออยากได้ หุ่นเหล็กนะครับหุ่นเหล็กหรือว่า ซาเล้งนะครับผมซาเล้งสเปค นะฮักแบบนี้นะครับเนาะซาเล้งบรรทุก ก็พรวัดท่อไอเสียนะครับเนาะอำเภอคอนบุรีโคราชครับผม 0817099023 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาลาพาจากพี่น้องครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็ขอ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใน การสร้างคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ